อ่าอ่าคุณพ่อของพวกคุณนะครับ บอกว่าให้สอนไวยากรณ์นะครับ ของโรงเรียนด้วย grammar โอเค ไวยากรณ์ที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับนะ ก็คือในเรื่องของ verb. Whatever you will study, you should know what it is, right? For example, you are going to learn about verb, so you should know what a verb is นะครับ Who can answer me what a verb is? เอาออกเสียงดังๆ
Verb.
ออกเสียง
Verb.
ออกเสียง
Verb.
เวอร์
Verb.
เวอร์
Verb.
ออกเสียง
Verb.
Verb, a word or phrase that describes an action, condition, or experience. For example, the words run, keep, and fail are all verbs. นะครับนะคำที่หนึ่งอ่านตามครูเจมแต่ภาษาอังกฤษ เจมแต่ภาษาอังกฤษคำที่หนึ่งอ่านตามครู B A B
ไม่มีกระดาษ
อ้าว แล้วทำไมไม่บอกครูอ้าว
อะไรนะ บี อี
เดี๋ยวครูถ่ายให้คุณพ่อก่อนเออ
พยากรณ์พยายามใครมีโทรศัพท์โอ้โอ้
ไทยกร
กับควายความกลาง
โอ้โอ้ ติงโอ้สวยจังเลย
โอ้นั่นคือเพลงที่ฮานั่นคือเพลงที่เราชอบควายก็คือควาย
อะไรอ่ะช่องอ่ะ
โอเคก็เพลงนี้โอเคเพลงนี้ผมชอบมากลุงตู่เป็นควาย
โยดนี่อย่าไปว่าท่านท่านเป็นคนดี เจมคำที่หนึ่งดูภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทย เจมคำที่หนึ่งอ่านตามครูปอ B A B
B A B A
เป็นอยู่คือ
B
B A B
B
เป็นอยู่คือ
B
B A B
B B
เป็นอยู่คือ
B
สอง H A V E
S A V
have
F
มี
B
H A V E
S A V
have
F
มี
B
H A V E
S A V
have
F
มี
B
สาม D O do
เดดู
ทำ
ตา
D O do
เดดู
ทำ
ตา
D O do
เดดู
ทำ
ตา
สี่ S A Y
S Y
ดูแต่ภาษาอังกฤษนะอย่าเมอนะ S A
S Y
Y Say
C
พูด
พูด
S A Y
S Y
Say
C
พูด
พูด
S A
S
Y
Y
Say
C
พูด
พูด
ห้า G O go
โอ
ตั้งใจเรียน G O go
โอ
ไป
ไป
G O go
โอ
ไป
ไป
G O go
โอ
ไป
ไป
หก G E T get
G G G
เอา
เอา
ได้รับ
ได้ รับ
G E T get
G G G
เอา
เอา
ได้รับ
ได้รับ
G E T get
G G G
เอา
เอา
ได้รับ
ได้รับ
เจ็ด M A K E
A K E
make
เอ
ทำ
อา
M A K E
A K E
make
เอ
ทำ
อา
M A K E
A K E
make
เอ
ทำ
อา
แหมเวลาเล่นนี่เสียงกระตุ้ยเริงร่าเลยนะ คุยเสียงดังเลยนะ เวลาอ่านภาษาอังกฤษนี่ทำไมถึงอ่านไม่เสียงดังฟังชัด อ่านเสียงดังฟังชัดด้วยนะ แต่ไม่ต้องตะโกน เดี๋ยวเส้นเสียงอักเสบแปด K N O W
K N O W
know
โน
รู้
รู้
รู้จัก
รู้จัก
K N O W
K N O W
know รู้ รู้จัก
จัก
K N O W
K N O W
know
โน
รู้
รู้
รู้จัก
รู้จัก
เก้า T H I N K
T H I N K
think
T
คิด
T
T H I N K
T I N K
think
T
คิด
T
T H I N K
T I N K
think
T
คิด
T
สิบ T A K E
T A K
take
T
เอา
เอา
พาไป T A K E
A K E
take
T
เอา
เอา
พาไป จิ้มภาษาอังกฤษตาม อย่ามาเหม่อ T A K E
T A
take
E
เอา พาไป อ่านอังกฤษดังๆ สิบเอ็ด S W E
S W E C
C เห็น
N
S W E
O E
C
E
เห็น S W E
E
C
E
เห็น สิบสอง C O M E
O M E
คำ มา C O M E
O
คำ มา C O M E คำ มา สิบสาม W A N T
W A N T
want ต้องการ W A N T
W A N
want ต้องการ W A N T
W A N T
want ต้องการ สิบสี่ U S E use ใช้ U S E use ใช้ U S E use ใช้ อย่าให้จับได้นะว่าเหม่อนะโดนยืนเรียนนะ สิบห้า F I N D Find หาค้นหา พบ F I N D Find ค้นหา พบ F I N D Find ค้นหา พบสิบหก G I V E Give ให้ G I V E Give ให้ G I V E Give ให้สิบเจ็ด T E L L Tell บอก T E L L Tell บอก T E L L Tell บอกสิบแปด W O R K Work ทำงาน W O R K Work ทำงาน W O R K Work ทำงานสิบเก้า C A L L Call เรียก โทรหา C A W ดูแต่ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยสิบเก้า C A L L Call เรียก โทรหา C A L L Call เรียก โทรหา อย่าเล่นนะยี่สิบ T R Y Try พยายาม T R Y Try พยายาม T R Y Try พยายามหนึ่ง B E B เป็นอยู่คือ ดูแต่ภาษาอังกฤษ B E B จิ้มตามเป็นอยู่คือ จิ้มอังกฤษนะอย่าไปจิ้มภาษาไทย B E B เป็นอยู่คือสอง H A V E Have มี H A V E Have มี H A V E Have มีสาม D O do ทำ D O do ทำ D O do ทำสี่ S A Y Say พูด S A Y Say พูด S A Y Say พูดห้า G O go ไป G O go ไป G O go ไปหก G E T get เอา ได้รับ G E T get เอา ได้รับ G E T get เอา ได้รับเจ็ด M A K E make ทำ M A K E make ทำ M A K E make ทำแปด K N O W จิ้มอังกฤษ know รู้รู้จัก K N O W know รู้รู้จัก อ่านดังๆ K N O W Know
K
รู้รู้จัก
L
เก้า T H I N K
S I K
think คิด
K
T H I N K
I K
think คิด
K
T H I N K
I K
think คิด
N K
สิบ T A K E
K
take เอาพาไป
เอาพาไป
T A K E
A E
take เอาพาไป
เอาพาไป
T A K E
A
take เอาพาไป
เอาพา
สิบเอ็ด S W E
S E
See เห็น
C
S W E
E
See เห็น S W E
W
See เห็น
E
สิบสอง C O M E
O E
come มา
R
C O M E come มา C O M E come มา ดูแต่อังกฤษนะจิ้มตามไปด้วย ไม่จิ้มนี่โดนนะสิบสาม W A N T
W A N T
want ต้องการ W A N T want ต้องการ W A N T want ต้องการ
ต้องการ
สิบสี่ U S E
E
use ใช้
ใช้
U S E use ใช้
ใช้
U S E
E
use ใช้
ใช้
สิบห้า F I N D
I N D
find ค้นหา พบ F I N D อ่านสิดังๆ F I N D
I N D
find
I
ค้นหา
ทหาร
พบ อังกฤษนะอ่านดังๆ F I N D
I N D
find ค้นหา พบ สิบหก G I V E give ให้ G I V E give ให้ G I V E give ให้ สิบเจ็ด T E W L T E W L tell บอก T E W L tell บอก T E W L tell บอก สิบแปด W O R K
W
work ทำงาน W O R K work ทำงาน W O R K work ทำงาน สิบแปด C A W L call เรียกโทรหา C A W L call เรียกโทรหา อ่านดังๆ C A W L call เรียกโทรหา ยี่สิบ T R Y try พยายาม T R Y try พยายาม T R Y try พยายาม เอาใหม่จิ้มหนึ่ง B E B เป็นอยู่คือ B E B เป็นอยู่คือ B E B เป็นอยู่คือสอง H A V E have มี H A V E have มี H A V E have มี ทำไมไม่อ่านดังๆสาม D O do
ดีโอ
ทำ
ท
D O do
ดีโอ
ทำ
ท
D O do
ดีโอดู
ทำสี่ S A Y
เอวาย
say พูด
เอผู้
S A Y
เอวาย
say พูด
เอผู้
S A Y
เอวาย
say พูด
เอผู้
ห้า G O go
โอโก
ไป G O go ไป G O go ไปหก G E T get เอาได้รับ
เอาได้รับ
G E T get เอาได้รับ
เอาได้ รับ
G E T get เอาได้รับ
ได้รับ
แปด K N O W
โอ
know รู้ รู้จัก
รู้จัก
K N O W know รู้รู้จัก
รู้จัก
K N O W know รู้รู้จัก
รู้จัก
เก้า T H I N K
I N K
think คิด
ลิงคิด
T H I N K
S I N K
think คิด
ลิงคิด
T H I N K
I N K
think คิดสิบ T A K E take
เท
เอาพาไป
พาไป
T A K E
K E
take เอาพาไป
เอาพาไป
T A K E
K K E
take
เท
เอาพาไป
เอาพาไป
สิบเอ็ด S W E
W E
see เห็น
C
S W E
E
see เห็น S W E see เห็น สิบสอง C O M E come มา C O M E come มา C O M E come มา อ่านดังๆ มันจะได้จำ สิบสาม W A N T
W A N T
want ต้องการ W A N T want ต้องการ W A N T จิ้มตามด้วย want ต้องการ สิบสี่ U S E use ใช้
ใช้
U S E use ใช้ U S E use ใช้ สิบห้า F I N D
I N D
find ค้นหาพบ F I N D find ค้นหาพบ F I N D find ค้นหาพบ สิบหก G I V E give ให้ G I V E give ให้ G I V E give ให้ สิบเจ็ด T E L L tell บอก T E L L tell บอก T E L L tell บอก สิบแปด W O R K Work ทำงาน W O R K work ทำงาน W O R K work ทำงาน สิบเก้า C A L L call เรียกโทรหา C A L L call เรียกโทรหา C A L L call เรียกโทรหา ยี่สิบ T R Y try พยายาม T R Y try พยายาม T R Y try พยายาม Okay, now you can take a rest or maybe you can have Coca-Cola and snack.
Yes, Coca-Cola is.